คุณผู้ชมคะมีหลายขั้นตอนค่ะกว่าที่เด็กหรือคนคนหนึ่งจะได้รับสัญชาตินะคะซึ่งเรื่องนี้มีหลายองค์กรจับมือแล้วก็ช่วยกันนะคะหลายสิบปีค่ะที่มีความพยายามคุยและเพื่อให้เรื่องนี้มันไหลลื่นเดินหน้าได้มากที่สุดนะคะแต่ว่าถึงวันนี้ยังมีข้อติดขัดหลายอย่างเราจะคุยกันต่อเพื่อเปิดประตูโอกาสของคนกลุ่มนี้ให้เข้าถึงสัญชาติและเข้าถึงสิทธิ์ในฐานะพลเมืองนะคะบ่ายนี้ชวนคุยกันค่ะกับครูแดงเตือนใจดีเทศนะคะท่านเป็นนักพัฒนาและอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอีกหนึ่งท่านค่ะพี่สุมิตร วพพนะคะผู้จัดการโครงการสถานะบุคคลและสิทธิพลเมืององค์การ Plan International ประเทศไทยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอเริ่มต้นที่ครูแดงก่อนนะคะครูแดงโหทำงานมานานแล้วก็เดินทางไปหลายพื้นที่พบปะน้องๆไร้สัญชาติช่วยเหลืออยู่ในกระบวนการครูแดงค่ะเอาเข้าจริงถ้าวันนี้เราจะเปิดประตูโอกาสพวกเขามากขึ้น เรายังคงต้องทำความเข้าใจเรื่องอะไรและต้องแก้ไขช่องว่างช่องโหว่ตรงไหนคะ
ค่ะเอ่อเรื่องแรกเนี่ยคือ เอ่อในประเทศไทยเราเนี่ยดีตรงที่ว่าเรามีความร่วมมือที่ดีนะคะระหว่าง องค์กรภาคประชาสังคมที่เรียกว่า เอ็น จี โอ นักวิชาการด้านกฎหมายสัญชาติแล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองรวมทั้งระดับผู้บริหารคือท่านอธิบดีกรมการปกครองท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอความร่วมมือเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญค่ะซึ่งก่อให้เกิดความสำเร็จรวมทั้งสื่อมวลชนค่ะนี่ต้องให้ความดีงามกับสื่อมวลชนที่ ช่วยกันให้ความรู้ความเข้าใจต่อคนในสังคมนะคะถึงประเด็น การมีอยู่ของคนที่ไร้รัฐคือไม่มีชื่อในระบบทะเบียนราษฎรไม่มีตัวตนทางกฎหมายรวมทั้งคนไร้สัญชาติซึ่งยังไม่มีสถานภาพการเป็นพลเมืองของรัฐอธิปไตยนั้นนะคะแต่นี้ประเทศไทยเราเนี่ย มีความก้าวหน้ามากๆนี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะที่จริงมีมาก่อนหน้านั้นล่ะค่ะมีเรามีระเบียบ ในการสัญชาติไทยสำหรับคนที่เป็นชาวเขาดั้งเดิมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มียุทธศาสตร์การจัดการปัญหาสิทธิสถานะบุคคลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วที่พี่พูดถึงปี
ค่ะ
สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยเนื่องจากว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย ตอนนั้นพี่เป็นสนชด้วยนะคะโดยท่านมีชัยรัชชุพันธ์ท่านเป็นประธาน สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีการเสนอกฎหมายที่สำคัญ
อืม
สองฉบับค่ะคือพรบการทะเบียนราษฎรฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นผล ให้การเปลี่ยนแปลงที่หนึ่งเนี่ยนะคะคือเด็กทุกคนที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยจะได้รับการจดทะเบียนการเกิดการเกิดนะคะเป็นการแก้ปัญหาคนไร้รัฐได้เลยนะคะซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยปลดล็อกข้อสงวนในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กด้วยนะคะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มีมาตรา
ค่ะ
สามสิบแปด วรรคสองค่ะที่กำหนดให้คนที่อยู่ในประเทศไทย เอ่ออย่างต่อเนื่อง ได้รับการ สำรวจนะคะที่เรียกว่ามาตรา สามสิบแปด วรรคสองเนี่ยเป็นศูนย์กลุ่มศูนย์ศูนย์อันนี้เป็นการสองการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากแล้วก็มีพรบสัญชาติฉบับ ในปี สองห้าห้าหนึ่ง เหมือนกันนะคะซึ่งปลดล็อกเอ่อ เรียกว่า ประกาศคณะปฏิวัติมาตราปวสามสามเจ็ดค่ะซึ่งทำให้คนที่ถูกถอนสัญชาติหรือไม่ได้สัญชาติในช่วง
โอ้โห
สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย ได้รับการ การลงรายการสัญชาติโดยการเกิดค่ะตามมาตรายี่สิบสาม
ค่ะค่ะ
ของพรบนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วต่อมาก็มีการแก้ไขปัญหาเรื่องเด็กที่เกิดในประเทศไทยโดยพ่อแม่มีสถานภาพตามกฎหมายกำหนดเนี่ยให้ได้สัญชาติไทยโดยการเกิดตามมาตราเจ็ดทวิซึ่งเดิมเป็นอำนาจของรัฐมนตรีมหาดไทยต่อมาก็มอบอำนาจให้ท่านนายอำเภอเป็นผู้อนุมัติสำหรับคนที่อายุน้อยกว่า
อืม
สิบแปด ปีแล้วก็มาถึงระดับคณะกรรมการระดับจังหวัดถ้าอายุเกิน
ค่ะ
สิบแปดปี
โอ้ โอ้มีกฎหมายหลายฉบับมีกฎหมายหลายฉบับแล้วก็
อันนี้ก็เป็น ค่ะเป็นผลให้เดี๋ยวพี่พูด
ค่ะ
ใช่ค่ะคือมี ที่น้องถามไว้นะคะว่ามีการอนุมัติให้สัญชาติไทยไปแล้วเท่าไหร่รวมแล้วในรอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยประมาณ ตัวเลขจริงๆเลยนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง
อืม
คนค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าในรอบ
ค่ะ
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็เรียกว่าประมาณ สามแสน คนนะคะแล้วก็ยังมีคนที่ได้ ทำใบสำคัญถิ่นที่อยู่ถาวรแล้วก็ใบสำคัญคนต่างด้าวเนี่ย สี่หมื่น รายก็ถือว่า เป็นผลงานที่ก้าวหน้าพอสมควรแต่ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือ หนึ่งความรู้ความเข้าใจของตัวเจ้าของสิทธิ์เอง
อืม
ทำอย่างไรเราจึงจะทำให้ทุกคนรู้ว่าฉันควรจะเดินไปในช่องทางไหนจึงจะได้รับการพัฒนาสถานะที่ดีที่สุดตามกฎหมายอันที่สองเนี่ยความรู้ความเข้าใจและทัศนคติของเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอหรือจังหวัดนะคะ
อืม
รวมทั้งประเด็นที่กำลังจะเสนอให้มีการแก้ไขเนี่ยคือโครงสร้างกลไก การ บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นคอขวดค่ะตั้งแต่ระดับสำนักทะเบียนอำเภอหลายพื้นที่ที่มีกลุ่มเป้าหมายจำนวนมากแต่เจ้าหน้าที่น้อยนะคะนี่ก็ต้องไปแก้ในระดับของอำเภอระดับจังหวัดยังไม่มีสำนักทะเบียนจังหวัดค่ะพอ้เรื่องมาจากสำนักทะเบียนต่างๆของจังหวัดเนี่ยก็มาคอขวดที่ระดับจังหวัดแล้วนี่เห็นใจเจ้าหน้าที่นะคะที่พูดเนี่ยด้วยความเข้าใจถึงปัญหาและความเห็นใจ
อื ม ค่ะ โอ
แล้วพอมาถึงระดับกรมก็มีเจ้าหน้าที่นิดเดียวเป็นแค่ส่วนงานในสำนักทะเบียนกลางค่ะซึ่งควรจะยกระดับเป็นสำนักทะเบียน คนไร้สัญชาติได้แล้วเพราะว่าจำนวนที่กรมการปกครองแถลงมาเมื่อ วันที่หนึ่งมกราคมปีหกห้าเนี่ยนะคะว่าคนไร้สัญชาติประเทศไทย เก้าแสนกว่าเกือบจะล้านหนึ่งปีถ้าว่ากลมๆก็คือล้านหนึ่ง
โอ้ ค่ะค่ะ
ถ้าเราทำงานตามระบบนี้จะแก้ปัญหาไม่ทันค่ะ
เก้าแสนกว่าเกือบล้าน นี่คือคนที่
อ่า
รอมีกระบวนการอยากจะขึ้นทะเบียนอยากจะได้สัญชาตินะคะ อยากจะกลับไปถามที่พี่สุมิตรค่ะ
อันนี้
เชิญครูแดงค่ะ
อาจจะยังไม่ได้สัญชาตินะแต่ได้พัฒนาสถานะ
รออยู่ ค่ะ พัฒนาสถานะ
ตามตาม ตามเงื่อนไขที่เขามีอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะคงจะอยากจะกลับไปคุยกับพี่สุมิตรนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ถ้าฟังจากอาจารย์แดงพูดเนี่ยมีโจทย์ใหญ่เรื่องความเข้าใจทั้งตัวของคนที่อยากจะได้สัญชาติเองก็ยังมีความเข้าใจไม่เข้าใจ ตัวเจ้าหน้าที่รัฐด้วย แล้วก็ปัญหาคอขวด พี่สุมิตรพี่สุมิตรช่วยเด็กๆอยู่หลายกลุ่มหลายกรณี เจอปัญหาอะไรแตกต่างไปจากนี้แล้วมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ก็ สวัสดีครับก็ ก็อยากจะต่อจากพี่แดงเตือนใจนะครับว่าจริงๆแล้วต้องชมว่าประเทศไทยเนี่ยมันมี
ค่ะ อืม
แนวทางการกำหนดสถานะให้กับคนไร้ไร้รัฐไร้สัญชาติเนี่ยถือว่าดีนะแต่
ค่ะ
<coughs> ประเด็นที่มันติดปัญหาคือว่าผมคิดว่าโครงสร้างกลไกขั้นตอนในการ กำหนดสถานะเนี่ยมันมีปัญหาแน่ๆยกตัวอย่างอย่างเช่นเด็กการขอมาตราเจตวิวัฒน์สองเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเป็นอำนาจของนายอำเภอนี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ
อืม
แล้วก็เด็กอายุเกินสิบแปดปีคืออายุมากกว่าสิบแปดปีเป็นอำนาจของผู้ว่าจะเห็นว่า ถ้ามันมีการกระจายอำนาจลงมาสู่ในระดับท้องถิ่นให้นายอำเภอเป็นผู้ที่มีอำนาจในการที่จะอนุมัติผมคิดว่าปัญหานี้มันจะแก้ไขปัญหาได้เยอะประเด็นที่สองก็คือที่อยากจะนำเรียนว่า <coughs> จาก อันนี้ต้องชมว่าประเทศไทยเนี่ยต้องชื่นชมว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยเมื่อมีมติคณะรัฐมนตรีห้ากรกฎาคมสี่แปดกระทรวงศึกษาได้ให้สิทธิ์กับเด็กที่อยู่ในประเทศไทยที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หมายความว่าไม่มีเลขสิบสามหลักไม่มีบัตรประจำตัวไม่มีอะไรแต่สามารถที่จะเข้าเรียนในสถานศึกษาได้นะครับปีหกหนึ่งปีหกหนึ่งปีหกศูนย์เนี่ยมีประมาณ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าคนครับ แล้วก็ปีหกปีการศึกษาสองพันหกสิบสี่มี หนึ่งแสนสามพัน กว่าคน ก็จะเห็นว่า
อืม
มหาดไทยเองก็มีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาโดยออกหนังสือสั่งการหรือว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาสองฉบับนะ
ค่ะ
ฉบับที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกสิบแล้วก็ดูว่ามันมีปัญหาอยู่ก็แก้ประกาศอีกฉบับหนึ่งเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับแนวทางการแก้ปัญหาก็คือ ฉบับที่สองวันที่สามสิบสองซึ่งจากแนวทางที่มันมีการประกาศและแนวทางในการปฏิบัติชัดเจนทำให้ เข้าใจว่าเวลาเนี้ยคือมีเด็กกลุ่ม G เด็กกลุ่มรหัส G ที่อยู่ในสถานศึกษาที่เราบอกว่าเป็นเด็กไร้รัฐเนี่ยได้รับการแก้ไขปัญหาไปประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับ
อืม
แต่ สองหมื่น กว่าคนเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็เป็นโจทย์ของมหาดไทยครับแล้วก็เป็นโจทย์ของกระทรวงศึกษาเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะต้องมีหลายภาคส่วนที่จะต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ตามแนวทางของมติคณะรัฐมนตรีมันก็เห็นว่า ความพยายามในการแก้ปัญหานะครับเมื่อมีตัวนโยบายชัดเจน สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อมีนโยบายออกมาก็ต้องมีการนำนโยบายไปสู่ปฏิบัตินะครับ
นี่แหละอืม
จะเห็นได้ว่า สองหมื่น กว่าคน สองหมื่น กว่าคนนะก็คือ ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ ห้าพัน กว่าคน
ค่ะ
ที่ได้รับการแก้ไขปัญหาทั่วประเทศนะ สองหมื่น กว่าคนที่ได้กำหนดเลขสิบสามหลักให้กับเด็กแก้ไขปัญหาให้กับเด็กแต่ทีนี้จังหวัดเชียงใหม่เขาทำได้อย่างไร
อืม
<coughs> จังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่มีนโยบายชัดเจน
ค่ะค่ะ
ว่าให้กระบวนให้มีกระบวนการเร่งรัดแก้ไขปัญหากับเด็กที่อยู่ในสถานศึกษา เมื่อมีผู้ว่ามีนโยบายชัดเจนในอำเภอในอำเภอก็มีในอำเภอก็คือเป็นอำนาจของในอำเภอครับเมื่อในอำเภอมีได้ยึดตามนโยบายของจังหวัดนำไปสู่การปฏิบัติจริงเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาได้ผมยกตัวอย่างนะครับที่อำเภอที่มีประสบการณ์ดีๆแล้วก็แก้ปัญหา และก็สามารถที่จะตอบโจทย์และก็สนองต่อนโยบายของรัฐบาลได้คืออำเภอฝางอำเภอเชียงดาวนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่กำลังจะมาแรงก็คืออำเภอชัยปราการแล้วก็อำเภอสันทรายที่อยู่ในในจังหวัดเชียงใหม่ก็ทำได้ดีพอสมควรผม คิดว่านี่เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับกรมการปกครองด้วยครับ
ค่ะสุดท้ายด้วยเวลาจำกัดค่ะคงจะให้ครูแดงสรุปสักหนึ่งนาทีครูแดงคะเรื่องนี้สำคัญมีอีก เก้าแสน คนที่จ่ออยากจะเข้าสู่ระบบครูแดงอนาคต เรื่องสำคัญที่ต้องแก้ต้องปรับครูแดงหนึ่งนาทีเชิญค่ะ
ค่ะเอ่อก็คือโครงสร้างของระบบการบริหารจัดการนะคะซึ่งผู้แทนของรัฐบาลไทยเนี่ยได้ไปให้คำมั่นต่อที่ประชุมของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลา สองห้าหกสอง ค่ะดิฉันเห็นว่าจะต้องนำคำมั่นนั้นนะซึ่งข้อหนึ่งคือการพัฒนากลไกและระบบการมีส่วนร่วมส่วนต่างๆนะคะเพื่อที่จะทำให้การปฏิบัติตามกฎหมายและนโยบายที่ดีเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วเกิดจากการมีส่วนร่วมและระบบกลไกที่มีประสิทธิภาพจริงๆค่ะ
อืม ค่ะค่ะเรามาดีแล้วนะครูแดงเนาะเหลือพัฒนาไปอีกขั้นเพื่อให้คอขวดมันถูกขยายออกนะคะ <laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งครูแดงนะคะแล้วก็พี่สุมิตรที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะคุณผู้ชมคะด้วยเวลาจำกัด
ขอบคุณครับ
ค่ะเวลาจำกัดแต่ว่าปัญหานี้เราคุยกันมาอย่างยาวนานและจะคุยกันต่อไปเพื่อให้โจทย์การแก้ไขมันประสบความสำเร็จมากที่สุดและ เก้าแสน คนที่จ่ออยากจะขึ้นทะเบียนตอนนี้ต้องเข้าสู่ระบบให้ได้เพราะนี่คือกลุ่มแรงงานที่สำคัญที่มีผลต่อแรงงานในประเทศไทยในอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะปิดท้าย